EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันหลักฐานชัดเขมรจอมวงการคลิปเสียงหลุดสั่งวางระเบิดช่องบกเขมรแผนล่มอุตส่าห์ยิงกันเองป้ายสีไทยทำหนังสือฟ้อง UN สหรัฐไม่สนใจเขมรเพ่งเล็งไปที่จีนละเมิดทุกกฎบนโลกเขมรขนปืนใหญ่เข้าหน้าแนวปุ๋ยเขมรจุดธูปบอกลาสัญญาณเตือนการปะทะครั้งที่2เรื่องราวทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟกันหน่อยละกันนะครับหลังจากที่เช็คข่าวในช่วงเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาครับสถานการณ์ชายแดนเนี่ยยังคงเงียบอยู่นะฮะยังไม่มีเหตุการณ์ปะทะกันแต่อย่างใดหลังจากที่เกิดเหตุการณ์สำคัญอยู่2เรื่องนะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ยทหารไทยของเราเนี่ยเหยียบทุ่นระเบิด PMN2 ขาขาดเป็นรายที่7นะครับอยู่ที่ห้วยตามาเรียและเรื่องราวของการยิงกันนะครับที่บ้านหนองย่าแก้วอย่างที่เราทราบกันเป็นข่าวนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนเท้าความไป2เดือนก่อนหน้านั้นนะครับในเรื่องของการวางระเบิดเนี่ยท่านผู้ชมเราเองเนี่ยก็พยายามหานะฮะว่าเฮ้ยมันตัดลวดนะมันเข้ามาวางยังไง เราประท้วงไปทางฝั่งของกัมพูชามันก็มึนมันก็บอกว่ามันไม่ได้วางนะฮะ คือเราหาหลักฐานในเรื่องของ การที่จะเอามามัดตัวเนี่ยมันไม่ได้จนล่าสุดนะครับเราไปได้คลิปในโทรศัพท์มือถือที่ภูมะเขือนั่นแหละมันถึงกระจ่างชัดว่าอ้าวนี่นะฮะเขมรเป็นผู้ดำเนินการใช่ไหม ทำเอาโสเจียนตางเงียบไปเลยนะครับช่วงหนึ่งเต็มๆนะฮะสำหรับหลักฐานนั้นล่าสุดนี้นะครับเรามีหลักฐานเพิ่มว่าเขมรเนี่ยเป็นผู้วงการในการวางระเบิดอย่างชัดเจนล่าสุดครับเพจ Army Military Force ครับออกมาเปิดเผยคลิปเสียงที่สามารถใช้เป็นหลักฐานมัดตัวเขมรได้นะครับกับการสนทนาผ่านวิทยุนะก็อาจจะมีการดักฟังกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเพจ Army Military Force เนี่ยบอกว่าเปิดคลิปเสียงมัดตัวผบ.พันสสน392ของเขมรสั่งวางทุ่นระเบิด PMN2 ในพื้นที่ช่องบกนะครับท่านผู้ชมครับไปฟังคลิปเสียงกันหน่อยนะครับไม่ต้องกลัวฟังไม่ออกนะครับเขาแปลให้แล้วนะครับสำหรับ Army Military Force นะฮะท่านผู้ชมครับ
និងលោកមេបញ្ជាការកងវិស្វកម្មកងពលធំលេខ3ដឹកនាំកម្លាំងចំនួន20នាក់ដាក់មីនប្រភេទ PMN លេខ2 PMN2 ចំនួន27មីន WA 19 839និងលោកមេបញ្ជាការកងវិស្វកម្មកងពលធំលេខ3ដឹកនាំកម្លាំងចំនួន20នាក់ដាក់មីនប្រភេទ PMN លេខ2 PMN2 ចំនួន27មីន WA 19 839និងលោកមេ
นะฮะท่านผู้ชมครับหลักฐานชัดมัดตัวขนาดนี้ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าคลิปเสียงนี้นะครับทางฝั่งของเพจ Army Military Force เนี่ยบอกว่าเป็นคลิปเสียงของพันตรีชุนโซพรนะครับผบ.กองพันสนับสนุนที่392นะครับกองบัญชาการกองพลที่3วงเล็บเป็นลูกน้องของสไดดึกนะครับหรือว่าพวพลในช่วงนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับ สั่งวางทุ่นระเบิด PMN2 ในพื้นที่ช่องบกเมื่อวันที่3กรกฎาคมและต่อมานะครับในวันที่16กรกฎาคมพลทหารธนพัฒน์ก็ไปเหยียบทุ่นระเบิดตรงนั้นแหละฮะท่านผู้ชมครับในพื้นที่ช่องบกคลิปเสียงนี้ถูกอัดลงในกลุ่มของเทเลแกรมของทหารกัมพูชานะครับในวันที่13พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับซึ่งแอดมินแอบอยู่ในนั้นว่าอย่างนั้นนะครับก็ต้องเชื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมันมีจุดข้อสังเกตก็คือครับคลิปนี้พอบันทึกเสียงลงมานะครับอยู่ในเทเลแกรมของเขมรเนี่ยนะครับได้เพียงแค่3นาทีก็ถูกลบออกไปนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่เป็นหลักฐานสำคัญนะครับที่เราเชื่อว่าได้ทั้งคลิปเสียงได้ทั้งคลิปวิดีโอและได้ทั้งคลิปภาพนะครับที่เขมรเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังนะครับแหมถ้าจะพูดถึงหลักฐานเนี่ยเรามีเยอะแยะไปหมดแล้วครับแต่ก็ไปติดอยู่ตรงที่ขั้นตอนของกฎหมายระหว่างประเทศเหมือนเดิมก็ต้องบอกว่างานนี้ก็ต้องใช้จรวด A4 ไปก่อนใช้ปืนใหญ่ A4 นะฮะรถถัง A4 ไปก่อนท่านผู้ชมครับ ประท้วงไปก่อนในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเขมรเขาก็ทำตามขั้นตอนแบบนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไปโป้งป้างเข้าทางมาเลยนะฮะ เหมือนกับสิ่งที่หลายๆคนกังวลก็คือในเรื่องของบ้านหนองย่าแก้วนะครับที่เขมรเนี่ยมันจัดฉากใหญ่เลยนะฮะแม่ production ฮอลลีวูดนี่ ยังสู้เขมรไม่ได้นะผมจะบอกให้นะครับเป็นห่วงแต่ญาติพี่น้องชาวไทยของเรานี่แหละที่อยู่ตามแนวชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วเนี่ยจะต้องอดหลับอดนอนอยู่กันลำบากหลับไม่สนิทกันเนี่ยท่านผู้ชมมันไม่ใช่ฝีมือของคนในชาตินะครับมันเป็นฝีมือของเขมรที่มันพยายามสร้างสถานการณ์เพื่อกลบเกลื่อนบางเรื่องบางอย่างไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ก็ดีนะครับเรื่องราวของทุ่นระเบิดที่เพิ่งระเบิดไปรายที่7ก็ดีมันพยายามที่จะกลบเกลื่อนทุกอย่างครับมันถึงขั้นยิงประชาชนตัวเองแล้วป้ายสีไทยเนี่ย พากันทำเรื่องไปถึง UN เนี่ยมันร่างจดหมายรอไว้แล้ววันเดียวแม่งไปทั่วโลกเลยเอกสารมันครับแม่สถานทูตที่ไหนได้รับหมดนะฮะก็ต้องบอกว่ามันทำงานกันเร็วมากเหลือจะเชื่อนะครับขนาดคนตายนะฮะที่อ้างว่าตายเพราะนะครับโดนไทยยิงเนี่ยใช้คำว่าอ้างนะครับคือมันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าตรวจสอบไม่ได้ด้วยไอ้คนที่ตายไปก็ไม่รู้ว่าเป็นใครว่าแม่ตายได้แค่4ชั่วโมงมันเผากันแล้วอ่ะ มันขนาดนั้นกันแล้วนะเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับเขมรเนี่ยส่งหนังสือไปยัง UN นะครับประนามเราเละเลยท่านผู้ชมหวังจะพลิกเกมแล้วครับแต่พลิกไม่สำเร็จนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าผมว่าทั่วโลกเขาก็รู้ทันมามุมนี้โดยเฉพาะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกายิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับล่าสุดเนี่ยคุณมาโก รูบิโอนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐไม่ได้พูดถึงเขมรเลยนู่นไปพูดถึงจีนนู่นท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าจีนกำลังดำเนินการเสริมกำลังทหารอย่างรวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเขาใช้คำนั้นนะและส่วนหนึ่งก็คือการขยายขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์ของพวกเขานะครับผมคิดว่าทุกคนต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งมาโก้ไปเวนู้นแล้วนะครับไปเวจีนไม่ได้เกี่ยวกับไทยกับเขมรเลยท่านผู้ชมครับ ซึ่งดูเหมือนว่านะครับปฏิกิริยาของนายกไทยเนี่ยก็ดูจะแข็งกร้าวใส่เขมรนี่อยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะนะครับบทคำให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายต่อนักข่าวเนี่ยท่านผู้ชมก็ค่อนข้าง 50-50 ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับแล้วแต่ใครจะตีความกันอย่างไรคือท่านอนุทินบอกว่าเราไม่มีความตั้งใจที่จะไปรุกรานใครแต่เราก็ไม่ยอมให้ใครมาคุกคามอธิปไตยของเรานะครับเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าประเมินสถานการณ์ว่าจะเข้าสู่โหมดปะทะหรือไม่ท่านนายกตอบแบบนี้ท่านผู้ชมครับบอกว่าแม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรพมีคำสอนกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับโอ้โหมาเป็นกรอย่างนี้คิดว่ามีโอกาสไหมล่ะนี่คือบทคำให้สัมภาษณ์ของท่านนายกนะครับก่อนที่จะบินไปจีนวันนี้ท่านผู้ชมครับแล้วก็ต้องจับตาท่าทีนะครับของเขมรด้วยหลังจากที่นายกไทยบินไปจีนวันนี้นะครับว่าทางฝั่งของเขมรเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะท่านผู้ชมครับก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเหมือนว่าอีกหนึ่งท่านเนี่ยจะไม่รอแล้วนะฮะสำหรับแม่ท่านรังสีนะฮะอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับพลเอกรังสีครับออกมาให้สัมภาษณ์นี่เดือดเลยนะครับบอกว่าเราต้องจัดการพวกมันเอาปืนใหญ่ปืนกลเครื่องยิงลูกระเบิดยิงถล่มเข้าไปในค่ายเลยไม่ต้องถึง F16 มันตั้งใจสร้างสถานการณ์ตลอดเวลาทำทุกอย่างเพื่อเข้าสู่โต๊ะเจรจามันจะเป็นเหมือนลูปที่เข้าสู่โต๊ะเจรจาและมันก็จะระเมิดเราก็จะประท้วงและก็จะเข้าสู่โต๊ะเจรจาเป้าหมายสุดท้ายก็คือการเปิดด่านผมเชื่อว่ามีคนสมคบคิดกับฮุนเซนในประเทศไม่งั้นฮุนเซนไม่กล้าที่ผมรู้มาคลิปอังเคิลฮุนเซนไม่ได้ปล่อยคนในประเทศเป็นคนปล่อยแล้วการที่แม่ทัพกุ้งออกมาบอกว่าคนโทรมาสั่งให้หยุดยิงผมเชื่อแบบนั้นมีจริง 100% นะครับโอ้โหพลเอกรังสีนะครับออกมาพูดขนาดนี้ต้องบอกว่าสายบู๊เลยครับพูดแบบจนสะเทือนนะฮะท่านผู้ชมครับสะเทือนไปถึงมาเลเซียแล้วด้วยต้องบอกว่ามีอดีตนายทหาร2ท่านแล้วนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นหนักหน่วงแบบนี้ท่านผู้ชมครับท่านแรกก็คือเสมนัสจันดีหรือว่าพลเอกมนัสจันดีนะครับแล้วก็พลเอกรังสีท่านผู้ชมครับล่าสุดท่านผู้ชมครับเขมรก็ไม่นิ่งนะครับหลังจากที่เราเองนี่บอกว่าระงับปริญญาสันติภาพความหมายมันคือยังไม่ยกเลิกนะฮะท่านผู้ชมครับระงับกับยกเลิกนี่คนละความหมายนะฮะแต่เขมรนี่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ฟังแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ขนปืนใหญ่เข้าหน้าแนวแล้วเหมือนกันเอาตามภาพนี้เลยท่านผู้ชมครับตามรายงานของเพจ Army Military Force ครับประจำวันที่ 13 พฤศจิกายนเนี่ยเขาบอกว่าเช้านี้กองทัพกัมพูชากำลังเคลื่อนย้ายปืนใหญ่อัตราจร SH-1 นะครับขนาด 155 มิลลิเมตรนะครับไปยังพื้นที่หน้าแนวที่ชายแดนกัมพูชาไทยว่าอย่างนั้นนะอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นตัวแสบเลยครับ BM21 ท่านผู้ชมครับนี่ฮะกำลังเคลื่อนเข้าหน้าแนวเหมือนกันนะครับตามที่เขมรได้ระบุไว้ก็คือวันที่ 12นะครับพฤศจิกาปี 2525 นะครับนี่นะฮะโอ้โห BM21 นะครับก็ มีเขมรเนี่ยพยายามทยอยเข้าไปที่หน้าแนวกันอีกแล้วนะครับต้องบอกว่า BM21 เนี่ยของเขมรมีเป็นร้อยคันนะฮะท่านผู้ชม ก็ต้องตามข่าวกับเรื่องนี้กันต่อนะครับ เพราะว่าเขมรก็มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลเข้าหน้าแนวนะครับ โดยเฉพาะพลทหารนะครับนี่นะฮะถุงปุ๋ยสีเขียวๆลายๆเนี่ยท่านผู้ชมครับดูนู่นฮะโอ้โหเพียบท่านผู้ชมครับกำลังจุดธูปบอกลานะครับ ไปที่หน้าแนวว่าอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับเขมรเขาก็มีการเตรียมความพร้อมกันแล้วนะครับ ก็มีการอพยพประชาชนที่อยู่ใกล้ชายแดนนะครับ ตามที่เป็นข่าวนี่คือจุดพิกัดนะครับ ตรงข้ามกับปราสาทตาควายเนี่ยประชาชนก็ เริ่มอพยพกันแล้วทางฝั่งของเขมรนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ต้องจับตากันให้ดีๆเลยครับ ก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มันซ้ำรอยเหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้ก็ขอให้อย่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนเหมือนครั้งก่อนก็แล้วกันนะครับ วางแผนป้องกันกันให้ดีๆนะ ถ้าเกิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ ที่จะมีการปะทะกันก็ต้อง save ประชาชนให้เป็นหลักเอาไว้นะฮะท่านผู้ชม EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิป อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ